แต่เป็นสตริงเด็กน้อยมูนี่กับ
น้องพ่อค่ะ ของพ่อค่ะ
อืม
อันนี้ของน้องเพชรนี่ของพลอย
ว้า
อยากดูไหม
ที่เขาตีเพราะว่าอะไรนะไอ้ข้างล่างนี่ไปแย่เขาก่อน
แล้วก็ตี
เอ้า
เลย
ตีน้องทำไมอ่ะ
ขาฉัน
มานี่เลย
เจ็บ
มานี่เลยค่ะ
เจ็บเลยที่เพชรที่เพชรเตะของพลอยอ่ะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะใส่รองเท้าผิดไม่ค่ะ
นี่ไงพลอยหักของพี่เจ็บเลยนะ
เอา ตำรวจมาจับเลยค่ะ ยายไม่ช่วยเนาะ ตำรวจมาจับเลยยายไม่ช่วยนะ
ตำรวจจะมาจับเหรอ
คอยตำรวจจะมาจับจริงๆด้วยล่ะใครทำผิดอ่ะ
ตำรวจตำรวจครับผมให้พี่ดูเดี๋ยวพี่ก็มา
อืม
ตำรวจไม่จับ
ครับผมอยู่ตรงนั้นน่ะยายเรียกแป๊บเดียว เขามาเลย อะ ถ้าเด็กดื้อใครทำผิดอ่ะ ไม่มีใครช่วยได้นะ
พ่อให้พ่อช่วยได้
เอาพ่ออยู่ไหนอ่ะ
พ่อให้พ่อช่วยได้เดี๋ยวพ่อกลับมาเดี๋ยวพ่อรีบมาเดี๋ยวพ่อวิ่งมา
อ๋อรีบมาช่วยลูกเหรอ น้องเพชรคือลูกพ่อเหรอ
ไม่
เอาแล้วลูกใคร
อันนี้อันนี้น้องเพชร
น้องเพชรลูกใคร
อันนี้น้องเพชร ใช่
อ๋อน้องเพชรสิริชัยแล้วนี่อะไร
พี่โพเสียใช่
น้องพลอยชีเลชัยเหรอ
ไม่แอร์ดีเราใช่
อุ้ยนี่แอนอรดี ใช่ปะ
ไปหาเพื่อน
อ๋ออย่านะอย่านะกดมานะตำนายอำเภอนามาดอมาแล้วน่ะ เดี๋ยวจะวิ่งมานี่เลย เนี่ยจะมานี่เลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ้าพวกหนูสวัสดีคุณยายยังอะลูกอ่ะสวัสดีก่อนเอาเอามาไม่ใช่ตรงไม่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 ต้องทำสายตามาเลยมาทำมาสวัสดีด้วยยายทำก่อนสวัสดี มาพี่พลอยมา
สวัสดีพ่อแล้ว
ที่ไหน
พี่จันฟ้า
อย่าอย่าขี้อุชาจังไหนอย่าขี้โกงนะเอาสวัสดีสวยๆสวัสดีเอามือมือมือมาสองมือมีมือป่ะถ้ามีมือมานายอำเภอมาจับเอาเอา ไว้ เอาสวัสดีสวยๆ อือหือ โอ้ยจะไปป้อนคุณยายเหรอเอา เดี๋ยวน้องพี่พลอยยังไม่ทำพี่พลอยยังไม่ทำอ่ะพี่พลอยทำพี่พลอยทำไม่พี่พลอยทำก่อนยายบอกยังไงน้องเพชรไปเอามายายหน่อย
จะกินข นม
น้องเพชรไปเอามา เดี๋ยวยายจะ
หนู
จัดการพลอยหน่อยพลอยดื้อไปแล้วช่วงนี้ พลอยสวัสดีคุณยายก่อน
สวัสดีค่ะ
หนูป้าบีก็มาดูน่ะ ป้าบีเจอกันวันนี้บ่ายสามนั่นแหละจะออกให้หลับให้ให้เด็กตื่นก่อนเขาจะออก เจอกันที่ภูเวียงนะคะ อ่ะสวัสดีคุณยายก่อนสวัสดีป้าก่อน
สวัสดีค่ะทุกฟ้าแล้ว
สวัสดีเทิงฟ้า ไม่มีหรอกเทิงฟ้าหรอกอืมไม่ดังเฮียน
อื
ไม่ดังเฮียนเห็นปากไม่ดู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 
ม อืมไม่มีตรงฟ้าหรอก
ไม่มีเทิงฟ้าหรอ
ไม่มี
หน่อย อืมแอนมาดูลูกสาวเจ้าหน่อย อืมมันมันหนูเอาสองอันใช่ไหมไอครีมอ่ะ ไอ หนูเอาสองอันใช่ไหม ไอติมคนละสองอันเอาแล้วทีเอาทีนี้ไปแก้ผมทำไมเนี่ยใครแก้ผมให้เนี่ย
แต่นี่แหละ
เอา ไอแต่นี่แหละยังไงไอแต่นี่ไม่ได้แก้ผม
พอนี่แหละ
พลอยเองเหรอ
เธอไม่ทำเลยจะแต่เพชรทำ
แล้วทีนี้อ้าแม่ดูแม่ส่งดาวให้ดิ เอ้ยเน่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 น้องเพชรน้องเพชรได้ก็แต่
มาเพื่อไม่ได้เลย
โอ้ยพลอยไม่ได้เลยแม่เอามาใหม่แม่ แม่ส่งมา
รอแป๊บ